สวัสดีค่ะพี่น้องทั่วโลกทั่วไทยเด้อสวัสดีชาว YouTube ทุกคนสวัสดี AI สวัสดีพี่อยู่ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง มาขึ้นรอบดึก รอบ midnight พี่น้องรอบ midnight รอบก่อนสินอน ก่อนจะนอน รอบ midnight รอบ midnight บ่ฮู้ว่าอันนี้เฮ็ดยังน้อย รอบ midnight รอบดึกรอบ midnight พี่น้อง สวัสดีค่ะ1 ล้านดวงใจ Hello everyone for watching thank you so much. เอาหมดเลย สวัสดีค่ะ3 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean Thank you. ทุกไลค์ทุก love ขอบคุณที่ให้เกียรติรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปค่ะ